สวัสดีครับพี่น้อง ปะ เดี๋ยวตาหน่อยพาไปเบิ่ง <coughs> แนวไต่แมง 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 นี่ ไต่แมง อย่างเท่เลย เดี๋ยวเสียบไฟไต่ล่อแมงมา แมงก็สิมาลง นี่ ผ้ายางอย่างดี ครับผม มาตำนี่ ก็ลงใส่นี่ ลงใส่ถังน้ำครับผม ก็มีสีไฟล่อ ก็มีสีม่วง กับสีขาว เพราะว่าย่านี่นี่มักกินแมงเนี่ย ผู้เฒ่ามักกินแมงกับข้าว ไปซื้อเขาเจ้ากะจะได้ 30 50 40 พวกแมงต่างๆ แหม แมงรวมแหม บ่ว่าสิเป็นกีซอน แมงตับเต่า กีนุงกีนูน ก็เลย ลุงใดก็เลยเฮ็ดแนวไต่แมงให้เพิ่นเลย จั่งสิได้ บ่ต้องซื้อ เดี๋ยวมื้อแลงก็สิเสียบครับผม เสียบตอนแลงรอ เดี๋ยวค่อยดูผลงานว่า มื้อแลง เอ้ย มื้ออื่น เพิ่นสิได้ขั่วหลายบ่ ธรรมดาเขาเจ้าไต่นี่เขาเจ้าก็พอได้ไปขายมื้อละ 100 200 อยู่เด้พี่น้อง ไต่แมง เรียบร้อยแล้ว ลุงใดเฮ็ด ต่อไฟต่อหยังเขา กล้วยที่เห็นเมื่อกี้ก็เก็บเอา เพิ่นเอาไปบ่มไว้เทิงเถียงครับผม ผักอีตู่ ผักอีตู่ไก่เคียเมิด อุ้ย หน่อไม้ หดน้ำ พุ้นนะ เพิ่งตัดไปวาง บ่ถึงอาทิตย์พี่น้อง เนี่ย โป่งอีกละหน่อไม้ เนี่ย ได้กินทั้งปีครับผมถ้ารดน้ำเอาเฟี้ยงโปกไว้เนี่ย ได้กินทั้งปี ออกทุกกอครับผม หน่อไม้ เห็นนะ ขุดกอหนึ่ง แล้วก็ มีสี่กอห้ากอ ได้กินทั้งปี ปักเกียเลนกับปลูกไว้ครับผม ส่วนนี้บักพริก ฟักทอง บักพริก ถึกแดดก็เหี่ยวเนี่ย ดกคัก เต็มต้น นู่นนะ เดี๋ยวรอให้มันสุกก็เอาไปตากแห้งเป็นพริกแห้งครับผม กินกับใส่กงใส่กอกนี่ว้ายสุดยอดกินกับแหนม บักเขียมือว่านปะนวลเก็บไปปนแล้ว บักเขียก็เหลือจะน้อยน้อยๆเพราะว่าปะนวลเก็บเขาไปโอ้ยไปบ่แม่นไปปนไปซุปใส่ปลา บ้านเฮา ช่วงนี้ก็แห้งแล้งเนี่ยจักหน่อย น้ำอยู่ในหลุมในสากะ ขอด พอได้ให้ งัวให้ควายนอน นะ บรรยากาศ รอบหน้ารอบสวน อีสานบ้านเฮาตอนนี้มันก็ แล้งธรรมดา ลังหน้าก็เฮ็ดนาปังครับผมเพราะว่าสูบบาดาลเฮ็ด อันนี้ก็ต้นมะม่วงหิมพานต์ครับผม นี่ ต้นมะม่วงหิมพานต์ ต้นนี้ตั้งแต่ตาหน่อยน้อยๆพุ่นละ บ่ใหญ่ พอได้เป็นฮ่ม แห้ง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวมือจะเมื่อเมืองกันว่าเขาได้แมงหลายบ่เนาะ เดี๋ยวตาหน่อยเข้าบ้านก่อนเอากล้วย เอาบักแตงไปก่อน เก็บไปพอได้กินกระป่นนี่ละ สวัสดีครับ